ว้าว นี่ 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 อาบน้ำแล้วเหรอ โอ้โห เนเน่อาบน้ำแล้วค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ เนเน่ก็อาบน้ำนะคะ เล่นอะไรลูก เล่น อันนี้กล่องหอม กล่องหอม อ่ะ ช้อนก็มี ของเล่นก็มี แอ เล่นอะไร หืม เนเน่มาสวัสดีสายๆ หน่อย อาบน้ำเหยียบบ่ายโมงครึ่งนะ อาบน้ำบ่ายโมงครึ่งเลย อากาศมันหนาว อ๋อ เห็นแม่ เห็นแม่ โอ้ ไป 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 พ่อพาไปหาแม่ แม่ทำอะไร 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 แม่เข้าห้องน้ำอยู่ อย่าร้องตามดิ ฮะ ให้เขามีเวลาส่วนตัวมั่ง ฮะ หืม ร้องตามเขาทำไม เขาเข้าห้องน้ำอยู่ ตัวเองอาบน้ำแล้วก็ให้คนอื่นอาบน้ำมั่งดิ ฮะ ตัวเองอาบน้ำแล้วก็ให้คนอื่นอาบน้ำมั่งนี่ ถ่ายรูป ฮะ หืม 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 กินอะไร นี่ กินอะไร กะตัก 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 ถ้าเพิ่นเห็นแม่เพิ่นแล้วเพิ่นสิไห้ ลูกติดแม่ ลูกอีหยังคือมาติดแม่ คือบ่ติดพ่อ คือบ่ติดพ่อ โอ้ย เอ้ย ไปเอาอันนี้ปะ ฮะ เอาอันนี้บ่ นั่งลง นั่งลง เดี๋ยวพ่อสิเอาอันนี้มาให้ เอาอันนี้มาให้นี่ นี่ อันนี้หนูเล่นนี่ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนเน่ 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 หอมพี่เน่ หอมพี่เน่ หอมกัน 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 อ่ะ หอมกัน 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 เออ หอม หอมน้อง อย่าไปดึงหูน้องอย่างนั้น ทรงผมอีหยังคือไว้เปื่อยจังซั่นล่ะบัดนี้ ฮะ อ่ะ เอาที่ตบยุงออกเดี๋ยวจับ เอาที่ตบยุงออก อย่าร้องสิลูก อย่าร้อง ให้แม่อาบน้ำก่อน เดี๋ยวแม่มาเล่นด้วย โอ้ บ่อยู่แล้วพี่น้อง ไปไปไป เดี๋ยวพ่อพาไปหาแม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปหาแม่เนาะ นะ ไป